ความหลงใหลผลักดันให้สร้างแบรนด์สำเร็จ เพราะความสำเร็จค่ะในการสร้างแบรนด์จะประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆ มากมายค่ะ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งค่ะ ถ้าไม่มี passion หรือความหลงใหลที่เปรียบเสมือนสารตั้งต้นตัวนี้ค่ะ การสร้างแบรนด์ก็จะยิ่งยากขึ้น เพราะสารตั้งต้นตัวนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นพลังหลักขับดันการสร้างแบรนด์ของเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กอย่างเราๆค่ะ มาหาคำตอบว่า passion หรือความหลงใหลคือสารตั้งต้นการสร้างแบรนด์ที่ทำให้แบรนด์ประสบความสำเร็จกันได้อย่างไรค่ะ ดูได้จาก passion ในวัยเด็ก กลายเป็นร้านขนมอย่าง After You ค่ะ ฝากสนับสนุนช่องเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่แอนด้วยนะคะ สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คือ E-book เจ็ด เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding หนึ่งศูนย์หนึ่ง plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ